ามารถใช้ระบบการลักน้ำได้เลยเพื่อนนะไม่ต้องแบบว่าเอ่อไปใช้ปั๊มน้ำให้มันเสียเงินเสียทองเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยก็มีการลักน้ำลงน้ำลงมาตรงนั้นเห็นไหม เออสบายนะครับผมเพชรบุรีครับผมอาคุณเล็กนะครับผม ยินดีต้อนรับคุณเล็กด้วยอ่ายินดีต้อนรับพี่น้องชาวเพชรบุรีทุกท่านเลยนะครับผม <laughs> ก็พี่น้องชาวนครปฐมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมขอสวัสดีพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับผมเออนี่รับชมกันอยู่ทางเพชรเป็นไงสัญญาณดีไหมคุณเล็กนะครับผมทางเพชรบุรี <laughs> เราก็ผมก็ผ่านไปบ่อยทักทายครับผมครับผมคุณเล็กยินดีต้อนรับคุณเล็กนะครับผมก็ เป็นไงสัญญาณผม ดีไหมเสียงเสริงชัดเจน <laughs> เออพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับผมก็ไปบ่อยผมก็ไปผมไปเที่ยวชะอำคุณเล็ก <laughs> ชัดเจนดีครับพี่โอเคขอบคุณมากครับผมคุณไม้ขอบคุณมากครับสำหรับการเข้าจอเข้าใจนะครับผมเออผมก็ไปเที่ยวได้แหละชะอำมาแหละผมผมไปไหนไม่ถูกหรอก <laughs> เออผมก็ไปได้แค่ชะอำเลย <laughs> นะครับผมเออ